ก็แวะไปที่ตัวของSAWADสักนิดหนึ่ง
อ่า
SAWADเนี่ยเช้านี้บวกขึ้นมาแรงทีเดียวนะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
กว่าๆ
อืม
อยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบ ตังค์
ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นช็อตต่อเนื่องหลังจากที่กนง.นั้นมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า มาเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะในการตีความก็หมายถึงว่าต้นทุนในการดำเนินกิจการต้นทุนในการปล่อยกู้
อือฮึ
ของศรีสวัสดิ์รวมถึงผู้ประกอบการในธุรกิจ
ครับ
Finance อื่นๆก็จะลดลงนะฮะตรงนี้มันก็จะส่งผลทำให้ตัว Net Interest Margin เนี่ยมันขยายตัวออกกว้างขึ้น
ครับ
นะอันนี้ถือเป็นประเด็นเชิงบวกในแง่ของปัจจัยพื้นฐาน
อือฮึ
แต่ล่าสุดเองเนี่ยถ้าไปดูงบการเงิน
ครับ
งวดไตรมาสสองของศรีสวัสดิ์นะพี่สุประชัย
ฮะ
รายงานมาแล้วล่าสุดเช้านี้สูงกว่าที่มีการคาดการไว้เอาปูพื้นก่อนตัวเลขคาดการอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ อ่า สูงสุดเฉลี่ยประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท สูงสุดนะ
หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง
หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง
สำหรับไตรมาสสองนะ
อ่า สำหรับไตรมาสสอง
อ่ะตัวเลขจริงที่ออกมาปรากฏว่า
ครับ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน กลมๆ ประมาณนั้น
หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะ
ครับ
ก็ถือว่าสูงกว่าที่คาดการกันไว้ก็ค่อนข้างจะมีนัยยะเลยทีเดียว
อ่า ใช่ นะครับ
ในแง่ของไส้ในงบการเงิน
ครับ
นะฮะดูจากรายได้ดอกเบี้ย
อือฮึ
อันนี้ก็มีการขยายตัวนะ
ครับ
คือถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีนี้ก็คือไตรมาสก่อนหน้า
อือฮึ
นะฮะก็ขยายตัวประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าไปเทียบกับไตรมาสสองปีที่แล้ว
อือฮึ
ก็ติดลบอยู่ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขณะที่ถ้าไปดูในแง่ของอัตรากำไรสุทธิ
อ่า
อ่าตรงนี้มันจะมีความแตกต่างจากรายได้ดอกเบี้ยที่เป็นจำนวนเต็ม
อ่า ใช่
เพราะอัตรากำไรสุทธิเนี่ยมันขยายตัวพี่สุภชัยฮะ
อือฮึ
ถ้าเอางวดของไตรมาสสองปีนี้นะ
ครับ
ก็ขยายตัวขึ้นมา สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปีนี้
อือฮึ
และขยายตัว หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเทียบกับไตรมาสสองของปีที่แล้วตรงนี้ก็ถือว่า
อืม
performance ดีขึ้นอาจจะปล่อยน้อยลง
อ่า
นะฮะแต่คุณภาพนี่ดีขึ้น
ครับ อ่า ใช่นะครับ ไอ้ส่วนตรงนี้ก็เลยทำให้ตัวเลขออกมา เอ่อ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ในแง่ของตัวเลขกำไร และก็ตัวของอัตรากำไรสุทธิ นั่นก็หมายถึงการบริหารความเสี่ยงเรื่องของ เอ่อ อื่นๆเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะ แม้ว่าตัวของการสำรองนะ คุณวาฮะ ผลขาดทุนด้านเครดิตเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นจริงในไตรมาสสองเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า ล้าน อันนี้เพิ่มขึ้นจากไตรมาสแรกนะ
อืม
แต่ถ้าเทียบกับไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ย อันนี้ลดลงฮวบฮาบเลยนะ ไตรมาสสองของปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งพัน ล้านบาทนะ กลมๆ
อืม
ลดลงมาเหลือ ห้าพัน ไอ้ ห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
อืม
อันเนี้ยเห็นได้ชัดว่าแสดงว่าผล เอ่อ การตั้งสำรองลดลง นั่นก็หมายถึงว่าลูกหนี้ดีขึ้นใช่ไหม อ่าถ้าดูจากตัวนี้มันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
อืม
ตั้งสำรองนะครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นงบการเงินล่าสุดที่ส่งผลทำให้ราคาหุ้น
นะฮะ ครับ
เช้านี้ก็ถือว่าปรับตัว เพิ่มขึ้นมาคึกคักเลยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นการขานรับกับตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์แล้วก็เป็นการสะท้อน
อ่า ครับ
ภาพรวมนะฮะในแง่ของความสามารถด้านการบริหารความเสี่ยง
อือฮึ ครับ
ด้านเครดิตที่ก็ต้องถือว่ามีประสิทธิภาพ
อืม
สูงขึ้น
ครับ
ดูจากภาพรวมเนี่ยราคาหุ้นSAWADก็ถือว่าปรับตัวลงมาเยอะพี่สุภชัยจากเมื่อก่อนก็ซื้อขายกันอยู่ที่บริเวณเหนือ สี่สิบ บาทนะฮะ
ครับ
แล้วก็ปรับลงมาจุดต่ำสุดรอบนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่ บาท สิบห้า บาท
โอ้โห
ถือว่าลงมาต่ำมาก
ลงต่ำมากเลยนะครับ
นะฮะแล้วก็ช่วง
โอ้โห
สองสาม สัปดาห์สามสี่
อือฮึ
สัปดาห์ที่ผ่านมาคือตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนเนี่ย
ครับ
นะฮะราคาก็เริ่มมีการไต่ระดับกลับขึ้นมานะฮะจาก สิบสี่ สิบห้า บาทก็ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบ
อือฮึ
ณขณะนี้แต่อย่างที่บอกว่ามันลงมาจาก สี่สิบ กว่า
อืมครับ
นะฉะนั้นแกลบด้านบนเนี่ยมันยังเหลือให้ปิดอีกเยอะ
อาครับ
นะผมว่าก็เดี๋ยวคงต้องดูเป็นรายไตรมาสไปเพราะราคาหุ้นเนี่ยโมเมนตัมมันมาแล้วล่ะ
อา
นะมันก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นตามผลประกอบการนะที่ก็ดูแล้วมีเสถียรภาพมากขึ้นงั้นถ้าไตรมาสสามออกมาดีต่อเนื่อง
อาใช่ อือฮึ อือฮึ
นะฮะแล้วก็คงมีโอกาสได้เห็นราคาหุ้นSAWADนั้นทะยานนะฮะหรือมีการทยอยปรับตัวกลับขึ้นมาได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน